สบายด
สบายดี
ี
เอฟ ซี หมีน้อยสตอรี่มื้อนี้ เอาหยวกเกียมเฮ็ดห่อข้าวซากเนาะมื้ออื่น อยู่วัดพุทธต้อง
อ้าว <laughs> ปลาเรื่องน้อยๆกับซุกดูบ้างไหม ซุกเหลืองเลยค่ะ เอาลงมาเขาจะเอาตองไปเห็ดข้าวต้มนะ
ทับอัน กกม่วง
เบิ่ง โอเค เพราะว่ามันห่มต้นไม้เขาเลยตัดตัวนี้ออก
เอา
ตองเฮางามงามเห็นบ่ อันนี้คือจะบ่ได้กินกล้วยเลยเด้บ่ได้ไซส์บ่ได้กินมากมากบ่ได้กินรู้ไหม มันน้อยๆอันนี้คือจะไซส์เฉพาะใบตองซื่อๆ ใบตองงาม ขึ้นป่าเอาเอามักปีตัวนั้นเด้อเด้อเอาปีนไปเด้อเด้อ ได้มักปีอยู่หั่น ซอยเกลืออันนั้นก็ได้เด้ ซอยเกลือไก่ก็ได้เด้ น่าจะซอยซอยแล้วมันมันปนกันกับหั่นนี่ไปเอาอันนี้ได้เอามักปีหันมาให้นะ ปีนั่น ตัวนี้ก็ได้เอาลงดิ
เออมัน เออลงมา
งามหมดเจได้ก็งาม ว่าสูงกว่าตัดนี่ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาเบิ่งบรรยากาศสิไปห่อข้าวต้มเนาะอยู่อยู่สวนเนาะ อยู่สวนเก็บบรรยากาศอยู่สวนอันให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง เอาสองซ่องเลยนี่ เพราะว่า ตัดลงซ่องอ่าหมีน้อยแน่ซ่องหมีน้อย หมีน้อยสตอรี่แล้วก็ซ่องแม่น้องอริสาหมีน้อยสตอรี่เนาะ
ตัวนี้ตองงามปานใดละ
เครื่อง ตัดออกอันตัวที่มันบ่งามมัน
อืม
ตัดตัดออก เด้ ต้นที่มันไปพุ่นเห็นบ่ ต้นที่มันไปพุ่นก็เอาเอาแต่ปีมัน นี่ บรรยากาศ ให้เบิ่งรวมๆกัน หน่อไม้นี่ ถือว่าบ่ยากละหน่อไม้นี่มันหลายโพดละ ต้นกล้วยก็ยังไม่หลายเด้ ทุกคน ป้าป้าไปทางก้นแล้วย่างมาเอาปีกล้วยที่สวนนี่นะเอาคือเอาเอามากมันเอาลงมาให้หยัง
กล้วยตานีนะ
จะเอามาให้หยังละมากมัน
อ่าตัดต้นมันก็ได้
มาพี่ มาพี่มาพี่มามาเอามาเอาต้นนี้มาเอากล้วยนี้แล้วก็พอ
นี่ผู้ที่ตามนะผู้ไปตาม
เออเออ มา มาพี่มาเอานี่พอดีตอนเราจะถ่ายยาวๆไปเลยแล้วก็ เบิ่งเบิ่งเบิ่งใบตองอยู่บ้านมันงามนะ เอาปีกล้วยนี่นะเห็นบ่ปีก็งาม บางทีสิ เอาไปตำไปลองเฮ็ดเมนูตำสู่อัน น้าสาวกินลองเบิ่ง นี่ ปีกล้วยนี่งามงาม ใบมันก็งาม ใบตองก็งาม ปีนี้ก็งาม ใส่อรสใบ นี่ โอ้มะกล้วยก็งามทุกคน เอาปีมันก็พอ ปีแล้วก็เอาใบแซะแซะเอาใบแล้วก็พอ อืม ปีใหม่อันนี้นะ บ่แม่นปีเก่าเด้ ปีใหม่สดๆเลยแหละ อืม แซะแซะเอารสเอาใบมันงามๆบรรยากาศเนาะ ในเฮือน นี่ มีแต่มะกล้วย นี่ก็มะกล้วย <laughs> นี่มะกล้วย ลมลื่น ไม่เท่าเราจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมักเบงแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มขนมไปวัดใช่นะ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเอาบรรยากาศตัดตองมาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจิ อี พี ต่อไปสิเจอกันในการห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม
ของไทเมยเป็นจังใดเนาะ จังมาเบิ่งร่วมกัน สะอ่อนแต่ใบตองงามนี่แหละงามแฮง อ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันห่อข้าวต้มอยู่สวนเนาะ